สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสวนดอยสะเก็ด เนื้อที่แปลงนี้เป็นโฉนดทั้งหมดเกือบ สาม ไร่นะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษจาก สิบแปด ล้านลดเหลือเพียง สิบห้าจุดห้า ล้านค่ะ ทำเลตั้งอยู่ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ แปลงนี้ห่างจากถนนหลวงเส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ด หนึ่งหนึ่งแปด เข้ามาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟส สิบห้า กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง ยี่สิบห้า กิโลนะคะ การเดินทางมาเส้นสี่แยกแม่กวงค่ะ จากตรงนี้เข้ามา สิบ กิโล ตรงนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ จะมีขุดบ่อปลาอยู่สองบ่อ ในพื้นที่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะค่ะ เขียวขจีทั้งพื้นที่เลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ไม่เปี่ยว ปัจจุบันเจ้าของยังอยู่อาศัยนะคะ เอ่อ เจ้าของเป็นชาวต่างชาติค่ะ ภรรยาคนไทย ตัวบ้านก็จะดูแลดีหน่อย แล้วก็ตัวบ้านในพื้นที่ดินนะคะ จะมีทั้งหมดสองหลัง จะมีหลังนี้ที่เป็นหลังใหญ่นะคะ จะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ทำระเบียงไว้ทั้งด้านหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ จะมีพื้นที่พักผ่อนเยอะค่ะ อันนี้จะเป็นแปลนบ้านในส่วนหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นรูปตัวยาวแบบนี้ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องโถง ซ้ายมือก็จะเป็นมุมครัวฝรั่งค่ะ ภายในบ้านบิวอินด้วยไม้สักนะคะ รวมถึงหลังคาข้างบนด้วย ลักษณะตัวบ้านนะคะจะเป็นแนวยาวค่ะ ช่องประตูแล้วก็หน้าต่างจะเยอะหน่อยนะคะ ทุกบานสามารถเปิดรับลมได้หมดเลย ตรงนี้เป็นห้องนอนหลักค่ะ มีประตูเปิดออกไปข้างนอกนะคะ มีห้องน้ำในตัว มาอีกมุมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้องนอนอีกสองห้องค่ะ มีห้องน้ำด้านนอกหนึ่งห้อง เจ้าของอยู่กันแค่สองคนนะคะ ก็จะเปิดใช้แค่ห้องเดียว อันนี้ก็จะดัดแปลงเป็นห้องทำงานเป็นห้องดูทีวีได้ค่ะ เห็นวิวบ่อข้างหลังนะคะ มุมตรงที่เดินมาจากตรงครัวฝรั่งตรงนี้ก็จะมีชานระเบียงแบบนี้ค่ะ เห็นทั้งวิวบ่อน้ำแล้วก็วิวนาด้านหลังค่ะ มีพื้นที่นั่งเล่นเยอะนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ แล้วก็จะเห็นวิวเขาไกลๆ หลังนี้จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ จะเป็น สำหรับทำงานนะคะ จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ตรงนี้สามารถดัดแปลงเป็นบ้านพักรับรองได้ค่ะ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆแบบนี้นะคะ หลังนี้สามารถต่อเติมเป็นห้องนอนเพิ่มได้เลยนะคะ ข้างบ้านตรงนี้ก็จะมีมุมนั่งเล่นมุมรับแขกค่ะ หลังนี้จะเป็นสำหรับเก็บของนะคะ ลักษณะที่ดินทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเอกสารโฉนดรูป รูปร่างนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ทรงที่ดินสวยนะคะ หลังนี้แนะนำค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาสไตล์บ้านสวนแล้วก็บ้านยังใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการเข้าเมืองเพียง สิบถึงสิบห้า นาที หลังนี้ก็แนะนำค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ